สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับร่างโคลนของเวก้าพังค์พวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นเรือของกลุ่มหมวกฟางในฐานะสมาชิกใหม่หรือไม่ เพราะว่าในตอนนี้เนื้อหาในภาคเอเคสมันเข้าสู่การต่อสู้แล้วกำลังจะหลบหนี ซึ่งมันคือการทำให้เราเห็นนะว่าเอเคสเนี่ยเนื้อหาในก่อนนี้มันกำลังจะจบลง แล้วก็มีเรื่องราวที่เวก้าพังค์เขานั้นดูเหมือนกำลังจะตายแล้วก็ประกาศบางอย่างกับโลกใบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดเวก้าพังค์เขานั้นตายจริงขึ้นมานั่นก็จะหมายความว่าการที่ร่างหลักของเวก้าพังค์นั้นตายไปเนี่ยหลังจากนี้เหล่าร่างโคลนเนี่ยก็น่าจะเป็นอิสระ และแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะมีความอยากที่ตัวเองนั้นอยากทำใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นพาเหล่าร่างโคลนของเวก้าพังค์คูมาและก็บอนนี่ได้หนีไปได้สำเร็จเนี่ยและหลังจากนั้นถ้าเกิดร่างหลักของเวก้าพังค์นั้นตายจริง หลังจบเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องในภาคเอลบาฟมันจะมีเรื่องราวที่ร่างโคลนของเวก้าพังค์ได้กลายเป็นสมาชิกใหม่ของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่า เพราะว่ากลุ่มหมวกฟางในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นการที่ร่างโคลนของเวก้าพังค์นั้นจะเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าร่างโคลนของเวก้าพังค์ทั้ง6คนเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะมีโอกาสนะฮะ เพราะว่าอย่างชากะกับพิทาโกรัสในตอนนี้พวกเขานั้นถูกจัดการและก็ตายไปแล้ว แต่ว่าก็จะมีเรื่องน่าสนใจเพราะพวกเขาเนี่ยอัปโหลดข้อมูลในสมองทุกวันเพราะฉะนั้นการจะสร้างพวกเขาขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยบอกนะว่าพวกเขานั้นตายแล้วเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็คงจะต้องตัดชากะและก็พิทาโกรัสไปก่อนนะฮะ และก็อีกหนึ่งคนที่ตัดออกไปเนี่ยนั่นคือยอร์กที่เป็นคนทรยศ เพราะว่าหลังจากนี้ยอร์กเธอนั้นก็อาจจะกลับมาอีกครั้งในฐานะศัตรูก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ลิลิธเอดิสันและก็แอตลาสที่มีโอกาสที่จะเป็นสมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟาง โดยอยู่ในตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้นะฮะ โดยที่คนแรกที่กลุ่มหมวกฟางนั้นเจอในฐานะเวก้าพังเนี่ยนั่นก็คือลิลิธ โดยที่การเจอกันของลิลิธในตอนแรกก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะที่เธอนั้นมาเพื่อต่อสู้ แต่พอคุยกันไปคุยกันมาลิลิธเธอนั้นก็เป็นคนพากลุ่มหมวกฟางเข้าไปด้านในและหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆก็จะได้เห็นว่าลิลิธเธอนั้นช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางจนถึงในตอนล่าสุดที่ลิลิธกับบุ๊กเป็นคนพาเรือซันนี่นั้นมาเพื่อเตรียมตัวหนีใช่ไหมฮะ และเราก็จะได้เห็นนะว่าลิลิธเนี่ยเธอนั้นเข้ากับบุ๊กได้ดีพอสมควร ซึ่งมีฉากฮาและการตบมุกอะไรพวกนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ตัวละครลิลิธเธอนั้นเป็นร่างโคลนของเวก้าพังที่มีโอกาสสูงมาก ที่เธอน่าจะเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้ เพราะว่าในช่วงเวลาที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะพาเวก้าพังนั้นหนีเนี่ยลิลิธนั้นก็จะเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะเห็นโลกภายนอกและออกไปจากเอเคสซึ่งนั่นก็จะไม่น่าแปลกเพราะถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยลิลิธนั้นจะอยากเห็นโลกภายนอกและออกเดินทาง โดยเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางในฐานะนักวิทยาศาสตร์ และแถมลิลิธเนี่ยเธอยังมีอาวุธปืนที่มันน่าสนใจ และแถมลิลิธเธอนั้นยังเป็นคนขับเวก้าฟอร์01โดยที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะมีแฟรงกี้โชกุน มันก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดลิลิธกับแฟรงกี้ในร่วมมือกันในการอัปเกรดแฟรงกี้โชกุนเนี่ยมันจะทำให้แฟรงกี้โชกุนนั้นมีความสามารถที่มันมากขึ้นขนาดไหน ส่วนคนต่อมานี่คือเอดิสันซึ่งเขานั้นเป็นคนที่คิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆตลอดเพราะฉะนั้นเอดิสันเนี่ยเขานั้นมีความสามารถในการคิดค้นอะไรใหม่ๆซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดเอดิสันเนี่ยเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางนะฮะเพราะว่าความสามารถในความคิดของเขาอาจจะช่วยชอปเปอร์ในการพัฒนาลัมเบอร์บอลช่วยแฟรงกี้ในการสร้างอาวุธใหม่หรือพัฒนาเรือหรือแม้กระทั่งช่วยโซฟเนี่ยในการผลิตอาวุธใหม่และพวกนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเอดิสันเนี่ยเขานั้นตัวเล็กแล้วก็เหมือนมาสคอตอะไรพวกนี้ไปหน่อยมันก็เลยดูเหมือนว่าเอดิสันจะมาทับทางชอปเปอร์ที่เป็นมาสคอตของกลุ่มหมวกฟางและพวกนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็คนสุดท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยนั่นก็คือแอตลาสโดยที่แอตลาสนั้นมีหน้าที่ในการทำลายล้างแต่ว่าเธอนั้นก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันและในตอนที่กลุ่มหมวกฟางได้เจอแอตลาสเนี่ยในตอนนั้นพวกเขานั้นก็จะเป็นมิตรกันทันทีนะฮะมันก็เลยทำให้ประเด็นนี้มีโอกาสสูงมากที่แอตลาสเนี่ยอาจจะได้เข้ากลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้เพราะว่าด้วยความที่แอตลาสเขานั้นเป็นร่างโคลนที่รวมหลายอย่างอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ตัวใหญ่หูแล้วก็หางที่เหมือนสัตว์และก็ความสามารถในการต่อสู้และการเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้แอตลาสนั้นมีความสามารถที่มันครบเครื่องเพราะว่านอกจากที่เธอนั้นจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เธอนั้นยังสามารถช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้ได้หลังจากนี้อีกด้วยเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าการเข้ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยถ้าเกิดสมาชิกใหม่นั้นมีความสามารถในการต่อสู้มันก็จะทำให้กลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้นั้นได้เปรียบมากขึ้นเพราะว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นต้องเจอศึกใหญ่และแต่ละศึกที่จะมาในอนาคตเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีศัตรูที่เก่งกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยลิลิกับแอตลาสสองคนนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากในการเข้ากลุ่มหมวกฟางเพราะว่านอกจากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต่อสู้ได้แล้วเนี่ยพวกเธอทั้งสองคนยังเข้ากลุ่มหมวกฟางได้ดีอีกด้วย และการที่อาจารย์โอดาบอกให้กลุ่มหมวกฟางนั้นมาที่เอ็กเฮดมันก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดหลังจากนี้อาจารย์โอดาเขานั้นจะทำให้สมาชิกใหม่กลุ่มหมวกฟางนะฮะเป็นหนึ่งในร่างโคลนของเวกาพังซึ่งในตอนนี้คนที่มีโอกาสสูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นลิลิและก็แอตลาสนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ